คุณผู้ชมคะที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะก็ได้นำข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดร่วมจัดทำเสวียนไม้ไผ่รักโลกเพื่อลดการเผาบริหารจัดการเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นายสมชายเกิงฝากผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสังกัดร่วมกันจัดทำเสวียนไม้ไผ่รักโลกตามโครงการจิตอาสารุพระอินทร์ทำความดีด้วยหัวใจประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ค่ะโดยการจัดทำเสวียนที่มีขนาดกว้าง 2 เมตร สูง 1 เมตรและยาว 2 เมตรล้อมรอบต้นไม้ภายในสถานีเพื่อบริหารจัดการเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพลดการเผาเป็นแบบอย่างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนได้ตระหนักถึงปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ทั้งเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในองค์กรและสนองนโยบายของทางจังหวัดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละอองด้วยค่ะ